สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการทำไมพอดแคสต์ รายการที่จะมาไขปริศนา ตั้งคำถามและหาคำตอบไปด้วยกัน กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวเราครับ และวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องที่เป็นกระแสทีๆในขณะนี้ที่หลายคนอาจเคยข้องใจ และอาจจะทำให้เราต้องลองเปลี่ยนไปมองโลกในมุมที่ต่างไปจากเดิม เนื้อหาที่เอามาพูดคุยกันวันนี้คือ ทำไมคนที่เป็นตัวแทนแห่งความดีงาม ถึงกล้าทำเรื่องผิดศีลธรรม ผมใช้คำว่ากล้านะครับ เพราะมันเป็นคำที่น่าสนใจ ทำไมคนที่ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดี คนที่คร่ำวอดอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอมให้บุคคลเป็นคนดี หรือบุคคลที่คอยสอนให้คนอื่นทำดี คนที่รู้หลักธรรมมาอย่างช้านาน พูดถึงหรือเกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนดีกว่าใคร ถึงกล้าทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ตัวเองสอนหรือเผยแพร่ได้ล่ะ วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบไปด้วยกัน ผ่านมุมมองทางจิตวิทยา สังคมศาสตร์ และประสบการณ์ชีวิตจริงครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยครับ
ในส่วนแรกส่วนที่ 1 ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของภาพความจริงที่เกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบัน ถ้าเราลองเปิดข่าว เปิดโซเชียลช่วงนี้ เราจะเห็นข่าวที่ทำให้เราต้องตกใจ งง หรือบางทีอาจจะผิดหวัง ข่าวเกี่ยวกับพระอาจารย์ที่เคยเป็นที่เคารพ กลับมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ข่าวเกี่ยวกับผู้นำองค์กรการกุศลที่ยักยอกเงินบริจาค หรือแม้แต่ข่าวเกี่ยวกับคนที่เราเคยมองว่าเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าราชการระดับสูงบางคน นักการเมือง หรือนักแสดงที่ดูเป็นคนดีมาตลอดทำไมเขาเหล่านั้นกลับไปทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อนเลย และเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแค่ในประเทศเรา หรือแค่ในศาสนาใดศาสนาหนึ่งเท่านั้นหรอกครับ ตัวอย่างเช่น ในสหรัฐอเมริกา เราเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับนักบวชในศาสนาคริสต์ที่ทำผิดทางเพศ หรือในอินเดียเราเคยได้ยินเรื่องกูรูด้านการพัฒนาตนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม หรือแม้แต่ในประเทศในโลกมุสลิม ก็มีข่าวเกี่ยวกับผู้นำศาสนาที่ทำผิด คำถามที่เกิดขึ้นคือ ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้ ทำไมคนที่ควรจะรู้ดีกว่าใคร ถึงทำผิดได้ และที่สำคัญที่สุด เขาทำได้ยังไง
ไม่รู้สึกผิดเลยหรือยังไงกัน หรือว่าเขาไม่กลัวบาปกรรมบ้างเลยหรือยังไง
ในส่วนที่ 2 ครับ ข้อมูลเบื้องต้นในสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อน ธรรมชาติของมนุษย์ที่เราอาจจะเผลอลืมเลือนมันไป ก่อนที่เราจะไปพูดในเนื้อหาส่วนที่เป็นหลักการสำคัญของเรื่องนี้ เราควรจะต้องมาทำความเข้าใจพื้นฐานสำคัญอย่างหนึ่งก่อน นั่นคือ ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีตำแหน่งหน้าที่อะไร เขาก็ยังคงเป็นมนุษย์ปุถุชน ธรรมดาคนหนึ่ง มนุษย์ทุกคนมีอารมณ์ มีความต้องการ มีความเปราะบาง และมีข้อจำกัด การที่คนคนหนึ่งสวมใส่จีวร เครื่องนุ่งห่มแบบพระ หรือการที่บุคคลหนึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดี ก็ไม่ได้ทำให้เขาคนนั้นเป็นเทพเจ้า หรือไม่ได้ทำให้เราหลุดพ้นจากธรรมชาติของมนุษย์ไปได้เลย ซึ่งตรงจุดนี้แสดงให้เห็นข้อเท็จจริงในความแตกต่างระหว่างการรับรู้ และความสามารถในการทำ นี่เป็นจุดสำคัญมากครับ การที่เรารู้และแยกแยะว่าอะไรถูกหรือผิด ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำตามความรู้ เลือกทำในสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้องอย่างเดียวเสมอไป ลองดูตัวอย่างง่าย ๆ ครับ เรารู้ว่าการสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็ยังมีคนสูบบุหรี่ เรารู้ว่าการกินของหวานมากเกินไป ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็อดหรือเลิกกินของหวานไม่ได้ เรารู้ว่าการดื่มเหล้าขับรถอันตราย แต่ก็ยังมีคนทำ นี่แสดงให้เห็นว่าสมองส่วนที่รับรู้กับสมองส่วนที่ควบคุมพฤติกรรม มันไม่ได้ทำงานแบบสอดคล้องสัมพันธ์กัน เราคิดหรือเข้าใจในสิ่งหนึ่งเป็นอย่างดี แต่ไม่ใช่ว่าเราจะอยากทำหรือเป็นสิ่งนั้นก็ได้ครับ
มาดูการศึกษาทางวิทยาศาสตร์กันสักหน่อยครับ มีการศึกษาทางด้านจิตวิทยาที่น่าสนใจหลายเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังครับ เช่นการทดลองจาก Stanford Prison Experiment เป็นการทดลองที่แสดงให้เห็นว่า คนดีๆ สามารถเป็นคนร้ายได้เมื่อมีสถานการณ์ที่สอดรับหรือเอื้ออำนวย การศึกษาเรื่อง moral licensing เป็นการศึกษาที่พบว่าคนที่ทำดีไปแล้วมักจะให้อภัยตัวเองในการทำผิดในครั้งต่อไปครับ ต่อมาเป็นการศึกษาเรื่อง power corruption เป็นการศึกษาที่พบว่าอำนาจสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และความคิดของคนได้ครับ ถัดมาในส่วนที่ 3 คือเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้คนดีสามารถทำผิดได้ นี่คือมุมมองทางจิตวิทยาที่จะมีปัจจัยต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยกันหลายปัจจัย ซึ่งผมกำลังจะเล่าให้ฟังในตอนนี้ครับ มาที่ปัจจัยแรกกันเลยครับ มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า moral licensing หรือการให้ใบอนุญาตกับตัวเอง นี่เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากครับ เพราะเมื่อเราทำดีไปเรื่อยๆ จิตใจเราจะเริ่มรู้สึกว่าเรามีเครดิตแห่งความดีพอที่จะใช้ทำผิด ได้บ้างในบางครั้ง เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับเราไปออกกำลังกายมาแล้ว เราก็คิดว่าเรามีสิทธิ์กินของหวาน ของทอดทอดของมันๆ เพราะเราใช้พลังงานในการเผาผลาญไขมันออกไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่น่าจะผิดกับตัวเองสักเท่าไหร่ที่หลังจากออกกำลังกายเสร็จจะกินน้ำหวานข้าวขาหมูหรือพิซซ่าสักถาด หรือการที่เราทำตัวเป็นคนซื่อสัตย์มาตลอดหลายปี ต่อมาเราก็คิดว่าเราทำเรื่องฉ้อโกงบ้าง เล็กๆน้อยๆเป็นครั้งคราวคงไม่เป็นไร สำหรับผู้นำศาสนาก็เช่นกันครับ บางคนเขาอาจจะคิดว่าตัวเขาเองช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะแล้ว เขาให้การสั่งสอนธรรมะแก่คนอื่นได้ฟังมาเยอะแล้ว เขาจะทำผิดไปบ้างสักครั้งสองครั้งคงไม่น่าเป็นไร เพราะเขาเองก็ทำแต่เรื่องที่ดีมาตลอด คือทำดีมากกว่าทำไม่ดีซะอีก ทำผิดแค่นี้ไม่ถึงกับตกนรกหรอกมั้ง
มาถึงปัจจัยที่ 2 ที่เรียกว่า compartmentalization หรือการแบ่งชีวิตเป็นช่องๆ หรือเป็นสัดส่วน หลายคนสามารถแบ่งชีวิตของตัวเองออกเป็นส่วนๆ ได้อย่างแยบยลครับ เช่น ตอนอยู่ในวัด ตอนสวดมนต์ ตอนสอนธรรมะ เขาก็เป็นคนดี มีจิตใจที่สะอาด ตอนอยู่คนเดียว ตอนไม่มีใครดูแลตรวจสอบ เขาเป็นคนธรรมดา ทำในสิ่งที่เขาต้องการ และเขาก็ไม่เอาสองส่วนนี้มาปะปนกัน เปรียบเทียบง่ายๆครับ เหมือนกับเรามีตู้เสื้อผ้าช่องหนึ่งใส่เสื้อผ้าสะอาด อีกช่องหนึ่งใส่เสื้อผ้าสกปรก แล้วเราไม่ให้มันปะปนกัน ต่อกันด้วยปัจจัยที่ 3 ครับ cognitive dissonance หรือความขัดแย้งทางความคิดครับ เช่นเมื่อเราทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับความเชื่อของเรา จิตใจเราจะรู้สึกไม่ปลอดโปร่งใจ ไม่สบายใจ แต่แทนที่จะหยุดการกระทำเรื่องที่ผิดนั้นเสีย เราก็มักจะหาเหตุผลมาปรับความเชื่อของเรา เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากทำ ยกตัวอย่างแรกนะครับ เช่น การที่เราทำแบบนี้ก็เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้เธอนะ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว การกระทำนั้นเป็นตัวเขาเองที่ได้ผลประโยชน์นั้นเป็นคนแรกแบบเต็มๆ หรือตัวอย่างที่ 2 ครับ เช่น ใครๆ ก็ทำกันทั้งนั้น เราทำบ้างก็ไม่เป็นไร ทั้งที่รู้ว่าผิด เช่นผู้ชายคนหนึ่งโดนภรรยาจับได้ว่านอกใจ เมื่อโดนจับได้ก็บอกภรรยาว่ามันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่จะมีความเจ้าชู้กลุ่มกลิ่ม ออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง เดี๋ยวนี้ผู้ชายเป็นแบบนี้กันเยอะแยะ และตัวอย่างสุดท้ายครับ เราอาจเคยเห็นว่า คนคนหนึ่งอาจจะพูดว่า นี่เป็นแค่ความจำเป็น ไม่ใช่ความต้องการส่วนตัวนะ เช่นผู้ชายคนหนึ่ง ต้องการซื้อรถยนต์เพิ่มอีกหนึ่งคัน จึงบอกภรรยาว่า ถ้าตัดสินใจซื้อรถยนต์รุ่นนี้มาใช้ เราจะได้มีรถไว้ใช้คนละคันไงจ๊ะ เธอจะได้ไม่ต้องตากแดดตากฝนขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานทุกวัน แต่แท้ที่จริงแล้ว เขาแค่อิจฉาที่ข้างบ้านเพิ่งซื้อรถยนต์ใหม่ที่ราคาแพงกว่าเขามาขับ
ต่อกันที่ปัจจัยที่ 4 ครับ the power of situation หรือเรียกอีกอย่างว่าอำนาจของสถานการณ์ ผู้ฟังครับ คุณเชื่อไหมครับว่าบางครั้ง สถานการณ์มีอำนาจมากกว่าความเชื่อของเราเองเสียอีกครับ เช่น เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใครมาคอยตรวจสอบการกระทำของเรา เรามีโอกาสมากมายที่เอื้อให้ทำผิดได้ง่าย เรามีแรงกดดันหรือความเครียดเป็นทุนเดิม หรือมีสิ่งล่อตาล่อใจอยู่ตรงหน้าครับ ความเชื่อและหลักธรรมที่เราเคยยึดถือ อาจจะอ่อนแอลงไปชั่วขณะหนึ่งเหมือนกัน และสุดท้ายนะครับผู้ฟัง ปัจจัยที่ 5 gradual erosion มันคือการเสื่อมสลายอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้กลายเป็นคนเลวไปได้ในเพียงชั่วข้ามคืน มันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆเป็นค่อยไป สะสมบ่มเพาะไปทีละน้อย เริ่มจากการทำผิดเล็กๆ น้อยๆ ก่อนครับ เช่น เริ่มจากการใช้เงินบริจาค แอบเอาไปใช้ซื้อของส่วนตัวแค่นิดหน่อย เริ่มจากการมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมกับคนอื่นแค่เล็กน้อย หรือพบปะกับคนบางคนในที่ที่ไม่เหมาะสม เริ่มจากการโกหกเรื่องเล็กๆ น้อยๆครับ พอทำไปเรื่อยๆ แล้วไม่มีใครมาตรวจสอบ ก็จะเพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และทั้งหมดที่กล่าวมาทั้ง 4 ปัจจัยนี้ คือคีย์หลักๆ ที่เป็นส่วนประกอบของหัวข้อที่ 3 ที่สามารถส่งเสริมให้คนคนหนึ่ง ตัดสินใจทำผิดได้
เมื่อพูดถึงปัจจัยหลักที่ทำให้คนตัดสินใจทำผิดแล้ว เรามาดูกันในเรื่องของส่วนที่ 4 ที่ผมกำลังจะพูดถึงกันต่อครับ มันคือปัจจัยย่อยหรือส่วนเสริม ที่ทำให้สถานการณ์ในการทำผิดที่ได้ลงมือทำไปแล้วนั้น ยิ่งเลวร้ายและแย่ลงไปเรื่อยๆครับ ซึ่งมันมีผลมาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับระบบและสภาพแวดล้อม เช่น ระบบที่ไม่มีกระบวนการกลั่นกรองหรือการตรวจสอบ โดยในหลายองค์กรศาสนาไม่มีระบบการตรวจสอบและถ่วงดุลที่ดี และคนที่มีตำแหน่งสูงๆมักจะไม่ถูกตรวจสอบ หรือไม่มีการรายงานการใช้เงินที่โปร่งใสครับ ถัดมาคือเรื่องของวัฒนธรรม การให้ความเคารพที่เกินขอบเขต อย่างเช่น การที่คนไม่กล้าตั้งคำถาม ไม่กล้าวิจารณ์บุคคลที่มีอำนาจ หรือบุคคลที่อยู่ในสถานะที่เหนือกว่า หรือการคิดว่าผู้นำศาสนาบางคนไม่มีทางที่จะทำผิด หรือกล้าทำสิ่งที่เสื่อมเสียต่อสถานะของตัวเอง และการกลัวที่จะถูกมองว่าไม่ให้ความเคารพนับถือ หรือไม่เชื่อฟังบุคคลที่เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง ที่เป็นบุคคลตัวอย่าง หรือเป็นตัวแทนของความดี ต่อมาคือการขาดความรู้ทางด้านจิตวิทยา เช่น ไม่เข้าใจเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ไม่รู้จักสัญญาณเตือนภัย และไม่มีการดูแลสุขภาพจิตของผู้นำครับ
มาถึงเรื่องปัจจัยจากตัวบุคคลกันบ้างครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับประวัติและประสบการณ์ชีวิต คนบางคนที่เป็นตัวแทนของความดีงามที่เราเห็นทั่วไปในชีวิตประจำวัน บางคนเข้าสู่ระบบศาสนาเพื่อหนีจากปัญหาส่วนตัวมาก็มีครับ หรือไม่บางทีก็มีบางคนไม่ได้รับการดูแลทางจิตใจที่ดีตั้งแต่เด็ก ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในสถานภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หรืออาจมีปมชีวิตที่ยังเป็นปัญหาที่ไม่เคยถูกแก้ไขมาจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่
หรือไม่ก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีต ที่ไม่เคยได้รับการเยียวยา ก่อนเข้ามาสู่ตัวตน หรือสถานะทางสังคมที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบัน ในส่วนของลักษณะบุคลิกภาพ บางคนอาจมีความต้องการการยอมรับสูง หรือมีความต้องการในการควบคุมผู้อื่น และอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองพิเศษมากกว่าคนทั่วไป หรือที่เรียกว่า grandiose ครับ ถัดมาครับ อาจจะมีความเหงาและการขาดสัมพันธภาพที่แท้จริง ซึ่งผมตั้งข้อสังเกตว่า ผู้นำระดับสูงบางคนที่พบเจอ สังเกตได้ว่าพวกเขามีความรู้สึกเหงาแฝงอยู่ในใจ ยิ่งเมื่ออายุมากขึ้น ความเหงานั้นก็มีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งบุคคลเหล่านี้มักพบว่า คนรอบข้างที่เข้ามาในชีวิต มักจะเข้ามาหาเพื่อหาประโยชน์จากตนซะเป็นส่วนใหญ่ จึงมีเพื่อนน้อยหรือไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากนัก และบางครั้งอาจจะไม่มีคนใกล้ชิดที่กล้าชวนเขาพูดคุยได้ตรงๆ ในเรื่องที่เขาเผลอมองข้าม หรือกำลังทำผิดครับ ต่อมาครับคือเรื่องปัจจัยจากสังคม ซึ่งมีเรื่องของความคาดหวังที่สูงเกินไป เช่น สังคมคาดหวังให้ผู้นำศาสนาเป็นคนดีที่สุด ไม่ยอมรับว่าเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดา สร้างแรงกดดันที่ทำให้เขารู้สึกกดดันมากเกินไป และอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการขาดการสนับสนุนที่เหมาะสม เช่น ไม่มีระบบให้คำปรึกษาที่ดี ไม่มีใครคอยช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหา ไม่มีทางออกเมื่อเกิดความเครียดภายในครับ
ในส่วนที่ 5 ครับ กรณีศึกษาและตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจน มันคือ pattern ที่เราเห็นได้บ่อยๆ จนคุ้นตาครับ มาดูไปพร้อมๆ กันเลยครับ pattern ที่ 1 เรียกว่า The Golden Boy Syndrome ลักษณะของ The Golden Boy Syndrome นี้นะครับ จะเริ่มต้นด้วยการเป็นคนที่เคยเป็นคนดีจริง ๆ มาก่อนครับ ต่อจากนั้นพวกเขาก็เริ่มได้รับการยกย่องสรรเสริญมากขึ้นเรื่อยๆ และค่อยๆ เริ่มคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ มีอภิสิทธิ์ หรืออำนาจบางอย่างเหนือคนอื่น จากนั้นพวกเขาก็จะเริ่มทำผิดเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งในตอนนั้นสถานะทางสังคมของเขาอาจจะอยู่ในการยอมรับอย่างสูง อยู่ในสถานะที่ไม่มีใครกล้าตักเตือน และทำผิดหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดผลกระทบใหญ่ตามมาครับ pattern ที่ 2 The Wounded Healer pattern นี้จะเริ่มจากการเข้าสู่ระบบศาสนาเพื่อหาการรักษาจิตใจจากปัญหาชีวิตส่วนตัว และจะช่วยเหลือคนอื่นได้ดีเพราะเข้าใจความทุกข์ แต่ปัญหาส่วนตัวที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยได้รับการรักษา เยียวยา หรือแก้ไขให้ดีขึ้นจริง ๆ จังๆ เมื่อความเครียดสูง ปัญหาเก่าก็ถาโถมกลับมากองรวมกันอีกครั้ง และสุดท้ายจะเลือกใช้วิธีที่ไม่เหมาะสมในการรับมือครับ มาดู pattern ที่ 3 ครับ เรียกว่า The Power Hungry เริ่มต้นด้วยการต้องการช่วยเหลือคนอื่น ค่อยๆหลงไหลในความรู้สึกที่ตัวเองค่อยๆมีอำนาจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เริ่มใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนตัว เริ่มคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎเกณฑ์ที่สังคมวางไว้ และจะลงมือทำผิดโดยไม่คิดว่าจะถูกจับได้ครับ ตัวอย่างที่เราเห็นได้ในชีวิตจริงนะครับ จากที่แรกคือจากในครอบครัว ตัวอย่างคือ พ่อแม่ที่สอนลูกให้ซื่อสัตย์แต่ตัวเองกลับหาทางหลีกเลี่ยงภาษี พ่อแม่ที่สอนลูกไม่ให้โกหก แต่โกหกกันเอง เพื่อแก้ตัวให้พ้นความผิดที่ทำไว้ต่อหน้าลูก ลำดับที่ 2 จากในที่ทำงาน เช่น หัวหน้าที่สอนพนักงานให้ทำงานหนัก แต่ตัวเองเอาเวลาไปท่องโซเชียลเพื่อความบันเทิงส่วนตัวทั้งวัน ผู้บริหารที่พูดเรื่องจริยธรรม แต่พยายามกดเงินเดือนหรือค่าแรงกับลูกน้องแบบไม่ยุติธรรม และลำดับที่ 3 จากในสังคมครับ เช่น นักการเมืองที่พูดเรื่องความซื่อสัตย์แต่ก็หาทางคอร์รัปชัน นักสิทธิมนุษยชนที่ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม แต่ปฏิบัติต่อคนใกล้ชิดคนที่บ้านด้วยการแสดงออกไม่ดี ไม่ให้เกียรติเป็นต้นครับ
ในส่วนถัดมาครับคือส่วนที่ 6 ข้อคิดและการยอมรับความจริงมีดังนี้ครับ ความจริงข้อที่ 1 ไม่มีใครดี 100%เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ไม่มีใครในโลกนี้ที่ดีที่สุด 100%ทุกคนมีด้านดีและด้านไม่ดีในตัว ทุกคนมีช่วงเวลาที่แข็งแกร่ง และมีช่วงเวลาที่เปราะบาง แม้แต่คนที่เราเคารพที่สุด คนที่เราคิดว่าเป็นแบบอย่าง ก็ยังมีข้อบกพร่อง มีความผิดพลาด การยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เคารพใครอีก แต่หมายความว่าเราจะมีความคาดหวังที่เหมาะสมกับความเป็นจริงมากขึ้น ความจริงข้อที่ 2 ปัจจัยและสิ่งกระตุ้นมีอำนาจมาก ผมอยากบอกว่า คนทุกคนไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นคนเลว แต่ปัจจัยและสิ่งกระตุ้นต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงคนได้ครับ ปัจจัยที่ว่านั้นได้แก่เรื่องของประสบการณ์ชีวิต สิ่งแวดล้อม ระบบที่เราอยู่ ความเครียด โอกาสที่เกิดขึ้น และคนที่อยู่รอบข้างตัวเราครับ ผมค่อนข้างเชื่อว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะสามารถป้องกันตัวเองได้ดีขึ้นครับ ความจริงข้อที่ 3 คือ ประสบการณ์ชีวิตและพื้นฐานจิตใจสำคัญมาก คนที่เราเห็นว่าทำผิดมักจะมีประสบการณ์ชีวิต หรือพื้นฐานจิตใจที่ไม่สมบูรณ์ก็อาจเป็นได้ครับ บางคนอาจจะไม่เคยได้รับความรักที่แท้จริง บางคนอาจจะเคยถูกทำร้ายทางจิตใจหรือทางกายมาก่อน บางคนอาจจะมีปัญหาทางจิตที่ไม่ได้เคยได้รับการรักษา
การเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เราเห็นคนอื่นด้วยความเมตตามากขึ้นครับ
ความจริงข้อที่ 4 เราทุกคนมีศักยภาพที่จะเป็นทั้งคนดีและคนไม่ดีได้เท่าๆกันครับ นี่เป็นความจริงที่อาจจะฟังแล้วไม่สบายใจ แต่เป็นความจริงที่เราควรรู้ ในสถานการณ์เฉพาะด้วยปัจจัยที่เหมาะสม เราทุกคนมีศักยภาพที่จะทำผิดได้เท่าๆกัน การรู้เรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปทำผิดในทันทีทันใด แต่หมายความว่าเราจะระวังตัวมากขึ้น ไม่ให้เราเข้าไปอยู่ในวงจรของการกระทำความผิดได้โดยง่ายครับ ข้อคิดสำหรับเรา 1. อย่าสวมบทบาทให้ใครในรูปแบบที่ยกย่องให้เขาเป็นคนที่พิเศษเหนือมนุษย์ปุถุชนทั่วไป มีสิทธิ์หรืออภิสิทธิ์ใด ๆ มากเป็นพิเศษ ให้คิดไว้เสมอว่าทุกคนเป็นมนุษย์ ทุกคนมีข้อจำกัดของตัวเองครับ 2. แยกคำสอนออกจากตัวบุคคลหรือตัวผู้สอน ถ้าผู้ที่ทำหน้าที่คอยสั่งสอน ให้โอวาทเป็นผู้ที่ทำความผิดเสียเอง ก็ไม่ได้หมายความว่าคำสอนหรือหลักธรรมที่มีมาแต่ดั้งเดิมแล้ว ที่เขานำมาสอนนั้นผิดไปด้วย เขาเป็นเพียงผู้ทำหน้าที่เผยแพร่คำสอน แต่คำสอนหรือหลักธรรมนั้นไม่ได้ผิด 3. ให้หมั่นตรวจสอบตัวเองเป็นประจำ ถามตัวเองว่าวันนี้เรามีเรื่องที่ทำอะไรผิดพลาด เบียดเบียน หรือทำให้ใครเดือดร้อนบ้างหรือไม่ ด้วยใจที่มองแบบเป็นกลาง อย่าเข้าข้างตัวเอง จนมองไม่เห็นการกระทำของตัวเองครับ และ 4. ให้มีเพื่อนหรือคนข้างๆ คนที่เราไว้ใจ คนที่กล้าที่จะพูดตรงๆกับเราได้ ด้วยความปรารถนาดีและบริสุทธิ์ใจ คนที่กล้าบอกเราเมื่อเราทำผิด กล้าติเพื่อก่อให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น โดยที่เขาไม่กลัวว่าเราจะแสดงความไม่พอใจ และ 5. ให้อภัยแต่ไม่ลืม คือควรรู้จัก แต่ให้รู้จักอภัยและเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น ในภาพรวมของเนื้อหาในวันนี้ ผมอยากสรุปส่งท้ายสั้นๆ เป็นแนวทางให้ผู้ฟังที่ได้เสพข่าวหรือเห็นเหตุการณ์เหล่านั้นปรากฏขึ้นซ้ำๆ ให้ทุกท่านตระหนักว่า เมื่อมีคนที่เราคาดหวังให้เป็นแบบอย่าง กลับทำในสิ่งที่ผิด มันเตือนใจเราว่าทุกคนล้วนมีความเป็นมนุษย์ที่บกพร่องอยู่ในตัว และการมีตำแหน่งหน้าที่ไม่ได้หมายความว่าจะปราศจากความผิดพลาด หรือไม่มีโอกาสทำผิดพลาดเลยในชีวิต การที่เรารู้จักแยกแยะระหว่างบุคคลกับหลักการ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราไม่ผิดหวังกับการคาดหวังในตัวบุคคลมากเกินไป และยังคงเชื่อมั่นในคุณค่าที่ดีงามได้ว่ามันยังมีอยู่จริง สำหรับเนื้อหาสาระที่นำมาฝากของรายการทำไมพอดแคสต์ในวันนี้ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์และแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจรายการด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ